มองตอนแรกอะ
พี่ก่อน
ก่อนจะล้างหน้า
อ่าเนี่ยผมเล่นเมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วพี่
อ่าก็คือกล้องเราใช่ไหมล่ะ
เนี่ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละแล้วเดี๋ยวเล่นพี่คิงต่อ
ไม่ไม่ไม่เอาอันเมื่อกี้อันที่มันยิ้มหวานตาหวานหันมองไอ้คิงตาหวานเด็กเหมือนเขาแบบปามปื้มมันอยู่แค่นั้น
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเล่นกล้องนี้อยู่แล้วพี่
ได้อะไรได้ละอ่า
ไม่แล้วทำไมไม่สั่งคัด
ไป
จะล้างมืออยู่ตั้งนาน
ลองเชิญนักแสดง
คัดไม่ได้ก็ต้องรอให้จบก่อนจะคัดไม่ได้
จะจะไปจะไปมุกภาษาอังกฤษแล้วนะเมื่อกี้
มาไหม
เออใช่ใช่
เออ
ไปยาว
เอาไปก็เล่นมุกต่อไอ้เหี้ยไม่ได้ใจหูเมื่อกี้หมดดูแต่
ที่ไปใช่ไปมุกอีสาน
อ้าว
ภาพ
ใช่มันมันคือ
พอดูภาพนางเอกอยู่ภาพนางเอกมันไม่ได้พูดไง
อ๋อแต่อันนี้มัน
อ๋อเขาไม่ได้ดูเรา
เออ
แผนภาพ
เราต้องดูภาพนางเอกนี่เขาดูฟังนี่นี่ไม่รู้เล่นมุกมันไม่ได้ยิน
ก็ไม่รับรอง ก็ไม่เข้าใจ
ถ้าเห็นเล่นเมื่อกี้เราก็ถ้าปล่อยให้ไปอีกสักครึ่งชั่วโมงปล่อยยาวๆไปกว่านั้น
เมื่อกี้มันมีเล่นตรงโน้นด้วยไง
คิน
ครับครับพี่
เป็นไงแผลหายยัง
อ๋อหายแล้วครับ ดีที่แล้วล่ะ
อร่อย
ครับ
ไหนพี่ดูแผลหน่อยสิ
โอ้ยไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวก็หาย
อืม
เชื่อผมดิพี่คิงครับ
ดูหน่อยสิ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ต้อง
โอ้
พี่คิง อ๋อ โอ้ พี่คิงครับ เดี๋ยวมันก็หาย
จริงโยกเข้าไปชิด
พี่ พี่เชื่อผมเถอะครับ
พอมานี้ผมแพนมานี่รับหน้านี้ เนี่ยตอนที่ให้พี่คิงขยับเพราะมันจะบังพอดีไงใช่พอดีเลย เนี่ยตอนแรกลงไปมันอย่างนี้บังอยู่อย่างเงี้ย ก็เลยบอกยิงเข้าหน้าใกล้อย่างเงี้ยยิง
เออเสื้อ
ว่าเหมือนเหมือน
เสื้อเสื้อมันอันนี้ไงพี่ใช่ไหม
อ่าใช่